ไปตกหมึก เฮ้ย อยากตกหมึกมากเลยอะ แต่จำได้ว่าเคยตกที่ไหนอะ ที่เกาะล้านมั้ง ตกไม่ได้เลย ตกทั้งคืนตกไม่ได้เลย แต่ไม่ได้ตกกลางเรือนะ ไม่ได้ตกที่เรือนะ ไปตกแบบข้างๆริมชายหาดอะ โอ้ย อันนี้เราไม่ได้ละ ไป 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 เราลงใต้เสร็จเราก็ต้องไปอีสานหน่อย แวะอีสานแล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นเหนือเนาะ แล้วเราลงละ เพลงอีสาน อีสานติล่ะ เฮาจะมาฮ้องเพลงอีสานบ้านเฮา เฮาจะมาฮ้องเพลงอีสานบ้านเฮา อีสานบ้านเฮาก็มีแต่เพลงหลายหลาย เฮาก็คันสิฮ้องหื้อเจ้าได้ฟัง ติล่ะ หาว หาวเต๊อะ <laughs> หาวเต๊อะวะ ก็ฮู้ว่าน้องทิ้งไป ก็ฮู้ว่าน้องอยู่นำเขา ก็ฮู้ว่าฮักสองเฮา จั่งใดก็เอาคืนบ่ได้ ก็ฮู้น้องเคยตั๋วกัน แล้วก็ยังจำฝังใจ แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมน้องได้สักที เทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้เซาฮัก ตั้งใจว่าสิซังคักๆ แต่ก็เฮ็ดบ่ได้สักที ซังได้ซังแล้ว บ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก ก็น้องมาหลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดอ้ายคักปานนี้ ซังได้ซังแล้ว แต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักน้องนี่ติ เลยซังบ่ได้ บ่ได้ติล่ะ น้องก็จะไม่ได้ ไม่ได้สักตัว สำเนียงบ่ได้ปานนั้นเด้อจ้า ก็ฮู้ว่าบ่ได้หยัง ที่ยังคิดฮอดน้องหลาย แต่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด จั่งสิลืมน้องได้สักทีเทื่อใดเทื่อนั้น ตั๋วใจว่าให้เซาฮัก ตั้งใจว่าสิซังคักๆ แต่ก็เฮ็ดบ่ได้สักที ซังได้ซังแล้ว บ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก ก็น้องมาหลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดอ้ายคักปานนี้ ซังได้ซังแล้ว แต่ซังบ่ได้นัดนัด <laughs> บ่แม่นใจบ่มักดี แต่ย้อนฮักน้องนัดนัด เลยซังบ่ได้ ฮะโอฮะโอ ฮะโอฮะโอ โอ้ยใจนี่น้อ ซังได้ซังแล้ว บ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก ก็น้องมาหลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดอ้ายคักปานนี้ โอ้ ซังได้ซังแล้ว บ่จ้องไว้เฮ็ดแนวดอก ก็น้องมาหลอกมาตั๋ว มาเฮ็ดอ้ายคักปานนี้ ซังได้ซังแล้ว แต่ซังบ่ได้อีหลี บ่แม่นบ่มีวิธี แต่ย้อนฮักน้องนี่ติ เลยซังบ่ได้ โอ้ย พี่บ่าว พี่บ่าวมาอีสาน พี่บ่าวก็ต้องฮ้อง พี่บ่าว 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 ตอนนี้พี่บ่าวมาอีสาน พี่บ่าว พี่บ่าว มื้อนี้พี่บ่าวมาอีสาน โอ้ย ปวดหัว แต่ฮ้องม่วนอยู่เนอะขอบคุณครับขอบคุณจ้านะครับพี่เฮน <laughs> ครับ เหนื่อยแทน เอาทุกคนลองพูดดิ <laughs> ทุกคน พูดตามได้ไหม เดี๋ยวพี่บ่าว พี่บ่าวจะขึ้นเหนือแล้วเนอะ พี่บ่าวจะเป็นคนเหนือแล้วเด้อ พี่บ่าวจะฮ้องเพลงเหนือแล้วนะ น้องเศร้าน้องเศร้าก็ต้อง ชอบพี่บ่าวนัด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 เนอ หูเรื่องก่อ อะ ไม่ใช่นี่เพลงพี่ก๊อฟ ขอบคุณครับพี่มิ้นขอบคุณมากเมื่อกี้เห็นคอมเมนต์บอกเพราะมากๆขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามผมด้วยนะขอบคุณที่ติดตามพี่บ่าวเนอะ พี่บ่าวห้องมาได้ พี่บ่าวก็จะฮ้องเพลงเหนือแล้วเนอะครับมิ้นขอบคุณครับ
อยากรู้เธอเป็นยังไงมั่งที่ตรงนั้นมีเหงาบ้างไหมแบบฉันที่อยู่ตรงนี้หวังไว้เธอดูแลตัวเองดีๆและฉันจะทำเหมือนกัน
นี่ อันนี้ใช่เพลงเหนือไหม พี่บ่าวเนอร์อ่ะพี่บ่าวเนอร์อ่ะ อันนี้ไม่ใช่เหนือนะ แต่เราจะร้องเป็นเพลงเหนือได้ ปกติไลฟ์ตอนไหนไลฟ์5 ทุ่มครับ นี่แหละครับ5 ทุ่มแล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้นะครับว่าจะลงมันไม่ได้ลงเลยฮะ โอ้เจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หรือไทยห่วงหา โอ้เจ้า เอ๋ย งามประกายนภา กลับกรุงเทพก่อนขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตาให้พี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวว่าฉันจะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร่างรา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตาจะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราเนาะ เรา ข้าหนึ่งถึงอ้อเจ้าเอ๋ย น้องสาวชอบไหมน้องสาวชอบไหมชอบนัดเลยไหม แล้วเขินทำไมเนี่ยน้องสาวชอบไหม ชอบเจ้าเกอร์ไหมชอบเจ้าเกอร์เกอร์ไหม น้องสาวชอบนัดเลย กลัวฉันกลัวว่าฉันจะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร่างลา กลัวฉันกลัวว่าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเรา เพียงลับตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราเนาะ เรา ข้าหนึ่งถึงออเจ้าเอ๋ย ยังไม่ได้นะ 怎么说呢？怎么说น้องสาว 怎么说น้องสาว มา เดี๋ยวพี่บ่าวจะขึ้นเหนือแล้ว พี่บ่าวจะไปนอนแล้วนะครับ พี่บ่าวปวดฉี่ด้วยตอนเนี้ย อั้นฉี่ไว้ นานเกินกว่าจะเดินทางถึงนะฮะ พี่บ่าวโล้สำเภามานะครับ เดี๋ยวพี่บ่าวจะขึ้นเหนือแล้วก็จะไปนอนแล้วครับผม มา เฮ้ย ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ต้องเพลงนี้สิ พี่บ่าวเปิดผิดเพลง พี่บ่าว พี่บ่าวขอโทษ พี่บ่าว 对不起 对不起 สะอั้น สะอั้นลูกไหลไปไหน กินน้ำเยอะไงครับ ว่ารักที่เอ่ยออกไป อ้ายหื้อน้องได้เต้าอั้น ฮักที่มีจะคงไว้ชั่วกาลตลอดไป จนนิรันดร์ ขอหื้อน้องเจื้อในความฮัก บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ บ่มีไผจะมาปัดมันไปได้เลย แม้ว่ามันจะนานเท่าใด หัวใจฉันจะมีแต่เธอสัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเมินเต้าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้องสัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมหื้อไผเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้เดียว ขอหื้อตั๋วเจื้อในความฮัก บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ๋ บ่มีใผจะมาปัดมันไปได้เลย
เฮาจะกิ๋นแกงหอย
แม้ว่ามันจะเมินเต้าใด หัวใจนั้นจะมีแต่เธอ สัญญา ใจดวงนี้ไม่ยอมให้ใครเข้ามา ปรารถนาเธอเพียงผู้เดียว แม้ว่ามันจะเมินเต้าใด หัวใจอ้ายจะมีแต่น้อง สัญญา ใจดวงนี้บ่ยอมหื้อใผเข้ามา ปรารถนาน้องเพียงผู้เดียว ขอหื้อตั๋วเจื้อในความฮัก บ่ต้องกลัวจะเปลี่ยนไป ฮักของเฮาอยู่ในลมหายใจ๋ บ่มีใผจะมาปัดมันไปได้เลย บ่มีใผจะมาปัดฮักเฮาได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเจ้านักนะครับ ขอบคุณสำหรับกู้คู่กู้คนนะครับ ตี้เข้ามาในไลฟ์นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ 13 แชร์วันนี้โตยนะ ขอบคุณเจ้านัก ขอบคุณเจ้าหลาย ขอบคุณบ่ดายบ่มีหยังหื้อนะครับผม Thank you so much for everyone for all supporting me, guys, and thank you for everything that you supporting me, for like, for share, and for subscribe, for follow me, for everything, and for all gift that you send to me, guys. I'm so happy and I appreciate you guys so much, and hope to see you for Friday, on Friday. Thank you so much, guys, for coming today. Thank you, guys. ฝันดีเจ้าทุกคน ฝันดีครับ 天天快乐，天天愉快，睡觉晚安。我想你快乐，我想你愉快，睡觉晚安。 감사합니다。ありがとうございます。多谢多谢，晚安晚安晚安。
Xin chào xin chào มีอะไรอีกมีอะไรพี่บ้าวพี่บ้าวพี่บ้าวขอบคุณขอบคุณน้องนัดเลยขอบคุณน้องนัดเลย ขอบคุณน้องแห้งแห้ง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณน้อง น้องติลา ขอบคุณน้อง น้อง น้องแห้งแห้ง <laughs> Magandang gabi bagi sa iyo Henry. Magandang gabi sa iyo Henry. แปลไม่ออกแต่ว่าน่าจะแปลว่าขอบคุณนะ ขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ก็ขอให้ทุกคน น่ารักน่ารักแบบนี้ไปนานๆนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ มีสิ่งแต่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมสิ่งร้ายๆก็ขอให้กลายเป็นดีนะครับสำหรับคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ถึงแม้ว่าม้าจะเร็วกว่าลาแต่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ